วางแผนชีวิตตัวเองดีๆ เพราะไม่มีมนุษย์คนไหนวางแผนชีวิตให้ตัวเองล้มเหลวสักคน โค้ชพิวัฒน์สอนผู้นำทำเงินล้านผมเป็นนักธุรกิจ Success More Being จำกัดมหาชน เป็นคนพื้นเพอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง วันนี้ก็ได้มีโอกาสแบ่งปัน ข้อมูลทางธุรกิจให้กับองค์กร ให้กับทีมงาน ให้กับหุ้นส่วนธุรกิจ วันนี้ก็อยากมาแบ่งปันให้ FC ก็อยากให้ FC ของโค้ชพิวัฒน์ มีรายได้เดือนละล้านกันทุกคน เกิดมาจนนะคุณไม่ผิด แต่ถ้าลูกคุณเกิดมาจนอันนี้น่าคิดสักนิดนะ เราเป็นพ่อแม่แบบไหน โค้ชก็ฝากให้คิด การทำธุรกิจมันไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเรารู้เราเข้าใจ แต่คนส่วนมากไม่รู้ ธุรกิจแต่คนรู้จักเยอะ แต่คนรู้จริงมีก็ไม่กี่คนหรอก จังหวัดตรังโค้ชสอนที่บ้านนะ ต่างจังหวัดสอนออนไลน์ ย้ำด้วย สอนเฉพาะคนที่ต้องการมีรายได้เดือนละล้านเท่านั้น หนึ่ง มันไม่เสียเวลาทั้งคนสอน สองไม่เสียเวลาคนเรียนด้วย ท่านสามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้ทุกช่องทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram Twitter YouTube และพเนต ทุกช่องทางสื่อออนไลน์พิมพ์ค้นหาคำว่าโค้ชพิวัฒน์สอนผู้นำทำเงินล้าน ท่านอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะ การสร้างรายได้ เดือนละล้าน กับธุรกิจ Success More Being จำกัดมหาชน ไม่ยาก ง่ายมากๆถ้าท่านรู้ ถ้าท่านเข้าใจ โค้ชใช้ระบบนะระบบที่โค้ชใช้ก็คือระบบ SLA Success More Leadership Academy มันจะมี3เริ่มต้น4รู้5ค้นหาและก็6แกนนำถ้าท่านทำ6แกนนำได้นะ ท่านก็เป็นผู้นำได้ ซึ่งผู้นำมันจะมีตั้งแต่หลักหมื่น หลักแสนหลักล้านและก็หลักหลายหลายล้านเหมือนนักธุรกิจรุ่นพี่ ที่เขาทำธุรกิจนี้บางคนประสบความสำเร็จ มีรายได้ หลักหลายล้านท่านก็สามารถไป search ดูในช่องทางสื่อออนไลน์ทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้เขาใช้ระบบทั้งนั้น โค้ชเองก็ใช้ระบบ SLA มันจะมีเล่มสีส้มแบบนี้ ไม่มีมนุษย์คนไหนวางแผนให้ตัวเองล้มเหลวสักคน แต่คนที่ล้มเหลวคือคนที่ไม่เคยคิดวางแผนให้กับตัวเอง เกิดมาจนคุณไม่ผิดหรอก ตายแล้วยังจนคุณก็ยังไม่ผิด แต่ถ้าลูกคุณเกิดมาจนคุณคิดสักนิดนะ วันนี้คุณทำอะไรอยู่ไม่ได้บอกว่าธุรกิจ Success More Being จำกัดมหาชนที่โค้ชทำมันดีที่สุดนะแต่ผมทำแล้วมันตอบโจทย์ชีวิต หนึ่งมันช่วยในเรื่องของสุขภาพ เราซื้อสินค้ามากินมาใช้ดูแลในเรื่องของสุขภาพ สองมันตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ สามมันตอบโจทย์ในเรื่องของเวลา ทำที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ว่างตอนไหนก็ได้ทำกับใครก็ได้ สี่ได้ในเรื่องของการท่องเที่ยว ธุรกิจง่ายนิดเดียว มันจะมี step ที่1สมัครฟรี2สมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย step ที่3ท่านก็ซื้อสินค้ามากินมาใช้ให้มันได้สักตำแหน่งธุรกิจ เล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้ ท่านก็สามารถสร้างรายได้6 หลัก 7 หลักได้แล้วกับธุรกิจ Success More เนี่ย โอกาสอยู่ที่มือท่านอยู่ที่ท่านตัดสินใจว่าท่านจะเลือกเส้นทางเดิม งานเดิมๆอาชีพเดิมๆหรือจะเลือกเส้นทางใหม่ ข้อดี Success More มันตอบโจทย์ชีวิตมันสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้ ก็ฝากให้คิดถ้าท่านสนใจอยากเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ ทักมาหาโค้ชได้โค้ชยินดีแบ่งปันให้
ร้อยร้อยเข้าว่าร้อยร้อยเข้าว่าร้อยร้อยเข้าว่าร้อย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 แน่ไปเล่ไปไม้เที่ยวปักใต้ไปแลนั่งลุงน้ำนองนองชวนน้องซ่อนปุงห่อพ้นมาดักปลาดักปุงใส่ผ้าถุงนุ่งโจงกระเบน เล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าน้องยา